ด้วยการเจริญสติฝึกสติเท่านั้นที่จะทำได้และตัวสตินี้จะเป็นเสมือนกุญแจรถถ้าหากว่ารถท่านยี่ห้อดีที่สุดแต่ว่า หากุญแจไม่เจอจะไปได้ไหม ทุกคนนั่งที่นี่ไม่มีใครคนพิการไม่มีใครง่อยเปลี้ยเสียขาสมบูรณ์ทุกคน เหมือนรถที่ดีแล้ว แต่ว่ามีกุญแจไหมที่จะไปสู่จุดเป้าหมายปลายทางหากุญแจเจอหรือยัง เนี่ยเรากำลังจะมาหากันเย็นนี่แหละเจอไม่เจอก็เย็นนี่แหละนะอันนั้นคือหากุญแจคือสติ เพราะที่พระพุทธเจ้าอุทานเมื่อกี้ใช่ไหมอเนกชาติสังสาระเมื่อเรายังไม่เจอสติเนี่ยจิตของเราได้ท่องเที่ยวคิดไปเป็นอเนกอนันตรชาติบัดนี้เรามีสติแล้ว ทีนี้ตัวสติตัวนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ถามว่าสัตว์มีสติไหม มี คน พิกลพิการมีสติมนุษย์เราสมบูรณ์ก็มีสติแต่ทำไมจึงทุกข์อยู่สัตว์ก็ทุกข์คนก็ทุกข์เพราะว่าสตินั้นมีสมมติว่า 100% เนี่ยสัตว์มันจะมีสักเท่าไหร่ 5-10% ใช่ไหม แต่คนที่ปกติหน่อยก็มีถึง 20% แต่ใครก็ตามถ้ามีสติดูตัวเองนะไม่ใช่สติในความคิดสติมีสองระดับใช่ไหมหนึ่งสติสัญชาตญาณสองสติที่เป็นปัญญาญาณ สติสัญชาตญาณเนี่ยสัตว์ก็มีคนก็มีแต่ว่ามันรู้แต่ข้างนอก ไม่ได้รู้กลับเข้ามาแต่สติที่เป็นปัญญาญาณนั้นจะรู้กลับเข้ามาดูตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรายังคิดออกไปข้างนอกคิดคิดคิดออกไปเนี่ยสติของเราก็อยู่ในระดับสัญชาตญาณยิ่งคิดออกไปก็ยิ่งเพิ่มความพอใจไม่พอใจ มากขึ้นมากขึ้นโจรที่ แย่ที่สุดร้ายที่สุดก็มีสตินะเพชฌฆาตมันก็มีสติแต่ทำไมมันดับทุกข์ไม่ได้ก็เพราะว่ามันเป็นสติสัญชาตญาณ ดังนั้นจะทำยังไงให้สติเป็นปัญญาญาณก็ต้องมาพัฒนาให้สติหันกลับเข้ามาดูตัวเองด้วยการมาทำเกิดขึ้นดังนั้นเองสติปัฏฐานจึงเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าจึงได้บัญญัติสติปัฏฐาน ท่านเคยได้ยินคำนี้ไหมสติปัฏฐานสูตรเคยได้ยินไหม เคยใช่ไหมบางคนก็ยังไม่เคยเพราะอยู่ไกลวัดหน่อย ถ้าคนอยู่ใกล้วัดหน่อยก็จะเคยนะใกล้วัดหน่อยเพราะฉะนั้นสติปัฏฐานประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยพิจารณากาย ในกาย พิจารณาเวทนาในเวทนาพิจารณาจิตในจิตพิจารณาธรรมในธรรมพิจารณาสี่อย่างนี้เรียกว่ากลับเข้ามาพิจารณากายกายของเราเนี่ย ประกอบด้วยอะไรเรารู้อาการ12ธาตุสี่อาการ12เรารู้แต่ว่าเมื่อประกอบกันแล้วมันมีอะไรปรากฏขึ้นมาให้รู้ว่ากาย อันนั้นคือการเคลื่อนไหวรู้ว่าในตัวของเรามีการเคลื่อนไหวกี่ระดับ โยม ในตัวของเรามีการเคลื่อนไหวกี่อย่าง เอาง่ายๆที่เห็นหนึ่ง ลมหายใจ สอง ลุกย่างนั่งเดินนี่ได้ไหมอิริยาบถสี่ยืนเดินนั่งนอนทำให้เคลื่อนไหวใช่ไหมสาม ขณะนี้เราพับตาอ้าปากพูดได้ไหม เรียกว่าอิริยาบถย่อย สี่ ตัวของเราที่โอนไปเอ็นมานี้เพราะธาตุอะไร ธาตุลมตัวที่เรานั่งตรงได้นี่เพราะธาตุอะไร ธาตุดินใช่ไหมในตัวของเรารู้สึกเจ็บบ้างปวดบ้างร้อนบ้างหนาวบ้างเป็นธาตุอะไร ธาตุไฟ และธาตุทั้งสามที่ทำงานร่วมกันได้เพราะ ธาตุน้ำใช่ไหมการเคลื่อนไหวของธาตุและในอาการ32ก็เคลื่อนไหวให้เราได้เจ็บได้ปวดได้เมื่อยได้สบายไม่สบายตลอดเวลาเรื่องอาการของ32และในขณะเดียวกันก็มีของเสียออกมาเรียกว่าอสุภะ ขี้ตาก็ไหลจากตาขี้หูก็ไหลจากหูจมูกลิ้นกายไหลออกตลอดเวลาเรื่องของเสียดังนั้นการเคลื่อนไหวทั้งหมดเนี่ยแม้แต่รถเนี่ยเคลื่อนไหวมันก็ต้องมีท่ออะไร ท่อไอเสียมีท่อเดียวนะอย่างไรอย่างมากก็3ท่อแต่คนเรามีถึง6ท่อแสดงว่ามีของเสีย เยอะ6ท่อคือตาหูจมูกลิ้นและกายมี9ท่อนะ9ท่อมีอะไรบ้างตา2นับดูที่ครบไหม9ท่อในตัวเราเนี่ย หู2จมูก2เป็น6แล้วนะ ปาก1เป็น7ทวารหนัก1 8ทวารเบา1เป็น9มนุษย์มี9ท่อด้วยกัน9ท่อไอเสีย9ท่อไอเสียจะแล้วมีพลังสูงมากนะ9ท่อไอเสียดังนั้นในชีวิตของเรามีระบบการเคลื่อนไหวตลอดเราก็เอาการเคลื่อนไหวของกายเนี่ยมาเป็น อารมณ์กรรมฐาน ถ้าเราไปเอาเฉพาะลมหายใจเนี่ยพอไหม ไม่พอเพราะมันถึง6อย่าง ดังนั้นเองกรรมฐานที่ใช้ลมหายใจเนี่ยถ้าคนไม่มีสติปัญญา ขั้นอัจฉริยะจริงๆเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จแต่เรารู้ว่าพวกเราทั้งหลายเนี่ยอยู่ในขั้นปานกลางสติปัญญาในขั้นปานกลางเพราะฉะนั้นจะใช้ลมหายใจอย่างเดียวไม่พอ ในการที่จะรักษาใจรักษาตัวปกตินี้ได้ดังนั้นอามาจึงได้พบหลวงพ่อเทียน เพราะท่านใช้การเคลื่อนไหวทั้งตัวเป็นอารมณ์กรรมฐาน นะเอาทั้งหมดไม่เอาหายใจไม่ได้เอาแต่ลมหายใจพับตาอ้าปากหายใจเลี้ยวซ้ายไหลขวาก้มเงยหยิบจับจับเฉยก้าวหน้าถอยหลังเอาหมดน่าจะเคลื่อนไหวมือไหวเท้าทำนั้นแต่จู่ๆเราจะเอาการเคลื่อนไหวทั้งหมดมาเป็นที่ตั้งของกรรมฐานเลยเนี่ยจะไหวไหม ไม่ไหวเพราะสติมันอ่อนเพราะฉะนั้นก็เลยมีระบบการสร้างสติขึ้นมา ส่วนสร้างสติทำแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวจะได้นิมนต์อาจารย์ทวิมาสาธิตให้ดู อาจารย์ทวิครับ เห็นสร้างจังหวะอยู่โยมยังสร้างไม่เป็นเลยมาสร้างให้โยมดูหน่อย